หลวงปู่สวงย่นระยะทาง กลางรุ่งสางของฤดูแล้งลมเย็นโชยผ่านท้องทุ่งศรีสะเกษเสียงไก่ขันแว่วมาแต่ไกลในกุฏิเล็กๆปลายวัดสามเณรสร้อยสะดุ้งตื่นเมื่อได้ยินเสียงเรียกแผ่วเบา ลุกเถอะ เอนสร้อยเองจะไปจันทบุรีกับอาตมาหรือไม่ เสียงนั้นคือเสียงของหลวงปู่สวงพระผู้เฒ่าที่ใครๆต่างขนานนามว่าเทวดาเดินดินสามเณรสร้อยรีบพนมมือก้มลงรับคำอย่างนอบน้อมไปครับหลวงปู่ แต่เราจะเดินไปหรือครับ หลวงปู่พยักหน้าน้อยๆดวงตาเปี่ยมเมตตาท่านก้าวเท้าเปล่าออกจากวัด โดยไม่รีรอสามเณรสร้อยคว้าบาตรขึ้นสะพายเดินตามหลังด้วยความงุนงง จากศรีสะเกษไปจันทบุรี ต้องใช้เวลาเดินทางกี่วันกันนะการเดินทางอัศจรรย์ แสงอรุณเริ่มจับขอบฟ้าหลวงปู่สวงเดินไปเงียบๆเท้าเปล่าสัมผัสพื้นดินราวกับลอยอยู่เหนือหญ้าสามเณรสร้อยเดินตามหลังแม้ร่างกายจะยังเด็กแต่ก็รู้สึกเมื่อยล้าจากการเดินนานนับชั่วโมง เมื่อดวงอาทิตย์ลอยสูงสามเณรสร้อยทนไม่ไหวเอ่ยถามขึ้นด้วยความสงสัย หลวงปู่ครับ เราจะเดินไปถึงจันทบุรีจริงๆหรือครับ หลวงปู่สวงเหลียวหลังมายิ้มบางๆดวงตาท่านเต็มไปด้วยความเมตตา ถึงแล้วเอนดูสิ บ้านโยมที่เขานิมนต์อยู่นั่นไง สามเณรสร้อยชะงักหัวใจเต้นระรัวมองไปเบื้องหน้าเห็นบ้านเรือนหลังคากระเบื้องสีแดงเรียงรายชาวบ้านกำลังทำไร่ทำสวนอย่างขมักเขม้น สามเณรรีบวิ่งเข้าไปถามชายชาวนาแถวนั้น ลุงครับที่นี่จังหวัดอะไร ชายชาวนายิ้มตอบเสียงดังฟังชัดจันทบุรีไงโยมจะถามทำไมล่ะ สามเณรสร้อยตะลึงงันมือไม้เย็นเฉียบนี่เป็นเวลาเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงแต่พวกเขากลับเดินทางไกลข้ามจังหวัดมาได้อย่างไร ปาฏิหาริย์ของพระผู้เฒ่า หลวงปู่สวงยังคงเดินต่อไปอย่างสงบจนถึงบ้านเจ้าภาพที่นิมนต์ไว้ทันเวลาเพลพอดีราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น สามเณรสร้อยมองหลวงปู่ด้วยความศรัทธาอย่างสุดหัวใจ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาสามเณรสร้อยไม่เคยสงสัยในวิชาย่นระยะทางของหลวงปู่สวงอีกเลย หลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน เรื่องราวของท่านยังคงถูกเล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้แม้เวลาจะผ่านไปแต่ปาฏิหาริย์ของท่านยังคงเป็นที่ศรัทธาของผู้คนไม่เสื่อมคลาย ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาสามเณรสร้อยไม่เคยสงสัยในปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวงอีกเลยท่านมิได้เป็นเพียงพระผู้เฒ่าธรรมดาแต่เป็นดังเทวดาเดินดินผู้เปี่ยมไปด้วยเมตตาและปริศนาแห่งธรรม หลายปีผ่านไปสามเณรสร้อยเติบโตขึ้นกลายเป็นพระอาจารย์สร้อยผู้เปี่ยมด้วยศรัทธาท่านนำคำสอนและปาฏิหาริย์ที่เคยพบเจอมาเผยแผ่ให้ศิษยานุศิษย์ได้ฟังไม่ใช่เพื่อให้หลงไหลในอิทธิฤทธิ์แต่เพื่อให้ตระหนักถึงพลังแห่งศรัทธาและความดีงาม สิ่งสำคัญไม่ใช่ว่าหลวงปู่สวงย่นระยะทางได้อย่างไร แต่คือท่านเดินทางถึงทุกหัวใจของผู้ศรัทธาต่างหาก แม้กาลเวลาจะผ่านไปแต่เรื่องราวของหลวงปู่สวงยังคงถูกเล่าขานเป็นดั่งสายลมที่พัดผ่านแผ่วเบาจับต้องไม่ได้แต่สัมผัสได้ด้วยหัวใจ และตราบใด